สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ก็พบกันแบบด่วนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกติเราจะพบกันทุกวันศุกร์บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง มีสัปดาห์ที่แล้วที่ พบกันเร็วหน่อยเป็น สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ สัปดาห์นี้จะวันศุกร์เราจะพบกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาเจอท่านผู้ชมกันก่อน เพราะว่า ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีผมพอดีผมอยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ สัญญาณยังไม่ค่อยมีนะครับช่วงที่มีสัญญาณก็ไปดูโอ้โหในในไลน์นี่กระหน่ำกันเลยนะครับว่าเอ๊ะ สปสชเนี่ย ถังแตกหรือเปล่าสปสชไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่าเหตุก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตามปกติแล้วเนี่ยสปสชเราทำหน้าที่ในการจ่ายค่าบริการ แทนประชาชนให้กับหน่วยบริการนี่นะครับแล้วก็จะมีรอบการจ่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นการจ่ายเงินสำหรับดูแลผู้ป่วยในเนี่ยเราจ่ายเดือนละครั้ง นะครับเป็นต้นนะฮะแต่สำหรับอย่างคลินิก ฟอกฟอกไตเนี่ยฮะ เราก็จะจ่ายเดือนละครั้งนะฮะแต่สำหรับคลินิกนวัตกรรมเนี่ยเราจ่ายสัปดาห์ละครั้งนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นผลงานของสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะบังเอิญตรงกับวันหยุดหลายวันนะครับเดิมเราควรจะต้องจ่ายวันวันจันทร์เราจ่ายเราจะออกรายงานทุกวันจันทร์ นะครับแล้วก็จ่ายในวันพุธไม่เกินสามทุ่มนะครับสัปดาห์ที่ผลงานก่อนหน้านั้นเนี่ยตรงกับวันหยุดนะหยุดเลยมาวันจันทร์เป็นวันหยุดวันอังคารเป็นวันหยุดเราก็ควรจะต้องออกรายงานวันพุธแล้วก็จ่ายวันศุกร์ ปรากฏว่า ไม่ได้จ่าย นะครับพอไม่ได้จ่ายก็เกิดเหตุคำถามเข้ามาเยอะแยะเลยว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่จ่ายต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า อันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับสำหรับคลินิกนวัตกรรมซึ่งตอนนี้มีอยู่เจ็ดวิชาชีพนะมีเวชกรรมทันตกรรมร้านยาพยาบาลกายภาพบำบัด นะครับเทคนิคการแพทย์และก็แพทย์แผนไทยนะครับให้บริการไปตามชุดสิทธิประโยชน์นะแต่ละวิชาชีพก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ปกติเราจะจ่ายทุกวัน อย่างที่เรียนนะฮะออกรายงานวันจันทร์มาจ่ายทุกวันพุธนะครับคราวนี้พอเราทำมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยเราก็พบว่าบริการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นที่น่าดีใจนะครับมีประชาชนให้ความสนใจเข้ามา รับบริการกันจำนวนมากเลยทีเดียวเรามีหน่วยนวัตกรรมที่เป็นคลินิกของเอกชนเข้าร่วมโครงการเนี่ยตอนนี้หมื่นกว่าแห่งกระจายไป ทั่วประเทศไทยนะครับมีมากที่สุดก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับนะแล้วก็พบว่าบริการขึ้นมาเยอะนะครับงบประมาณใช้เยอะขึ้นนะครับแต่เมื่อแลกกับการเข้าถึงบริการที่สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับมีคนที่ไม่เคยมาใช้บริการมีบัตรทองไม่เคยใช้สิทธิ์บัตรทองเลยนะครับก็มาเข้ามาใช้บริการสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไข้ใหม่ที่ที่มาใช้สิทธิ์เป็นครั้งแรกในคลินิกนวัตกรรมนี่นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะคลินิกกายภาพบำบัด นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเพราะว่า ให้บริการกับ คนที่จำเป็นที่ต้องได้รับบริการต่อเนื่องนะครับบาดเจ็บสมองบาดเจ็บไขสันหลังกระดูกสะโพกหักนะครับก็จะได้รับการดูแลทางกายภาพบำบัดในยี่สิบครั้งนะครับหลายรายก็คนไข้ก็กลับมาสามารถจะนอน นอนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กลับมาเดินได้เนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างหลายรายนะครับทันตกรรมก็เป็นอีก วิชาชีพหนึ่งที่ ชาวบ้านได้รับประโยชน์มากนะครับได้รับบริการอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันเคลือบฟลูออไรด์เคลือบหลุมร่องฟันนะครับก็ได้ประโยชน์เยอะร้านยาเองนะครับก็คนไข้เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็สามารถไปรับยาคลินิกเวชกรรมพยาบาลก็ทำแผล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้พอเราทำมาสักพักหนึ่งเนี่ย เราพบว่า บางคลินิก นะครับบางคลินิกหรือบางพื้นที่เนี่ยมียอดการให้บริการที่สูงสูง สูงแบบที่น่าตกใจนะฮะคือเราก็วิธีการตรวจสอบของสปสชเนี่ย เราจะดูว่าคลินิกที่ ขึ้นทะเบียนกับสปสชเนี่ยนะครับมีศักยภาพในการให้บริการเป็นอย่างไร นะครับเช่นมีบุคลากรหนึ่งท่าน นะครับบุคลากรอาจจะเป็นคุณหมอเป็นคุณหมอฟันเป็นพยาบาลเป็น นักเทคนิคการแพทย์หรือว่าเป็น นักกายภาพบำบัดอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยอยู่ขึ้นทะเบียน นะและแจ้งสปสชมากี่ท่าน นะครับแล้วเราก็จะคำนวณดูว่าหนึ่งท่านเนี่ยสามารถให้บริการได้ กี่คนต่อวันอย่างผมยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมก็คือว่า ทันตแพทย์เนี่ย นะครับขึ้นทะเบียนไว้นะฮะขึ้นทะเบียนไว้หนึ่ง หนึ่งท่าน นะครับทางทางแพทยสภาเขากำหนดแล้วว่าหนึ่งท่านเนี่ยเวลาให้บริการ คนไข้เนี่ยเฉลี่ยประมาณทัก ประมาณทัก สามสิบนาที นะฮะเราก็คำนวณได้เลยว่าวันหนึ่งนี่เปิดกี่ชั่วโมงนะฮะดังนั้นให้บริการนะไม่ควรจะเกิน นะกี่คนนะถ้าตัวเลขสูงผิดปกติเนี่ย ก็ ก็น่าสงสัยว่าเกิดจากอะไรเกิดจากบันทึกผิดหรือเกิดเกิดจากอะไรก็จะตามมาด้วยการตรวจสอบนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราทำการตรวจสอบข้อมูลการมารับบริการ นะครับว่าการมารับบริการที่ส่งมาเบิกเนี่ยนะครับ มีผู้ป่วยมารับบริการจริงไหม นะครับตรงตามจำนวนที่ขอเบิกมาไหมนะครับบังเอิญว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเราก็พยายามที่จะตรวจสอบครอบคลุมทั่วประเทศเลยโดยดูจากข้อมูลที่มีการให้บริการเป็นสำคัญนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องเรียนว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะครับแต่มีเจตนาที่เราต้องการที่จะสนับสนุนคลินิกที่ตั้งอกตั้งใจซึ่งผมคิดว่าเป็นส่วนใหญ่ก็ตั้งอกตั้งใจที่ให้บริการตามสิทธิประโยชน์นะฮะให้ได้รับค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ตรงเวลา นะครับดังนั้นจึงช่วงนี้ก็จะมีการ เราเรียกภาษาเราว่า audit นะครับมีการ audit กันไป หลายหลายที่เลยนะครับบางครั้ง การ audit เนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะครับบางครั้งก็อาจจะใช้วิธีการโทรศัพท์ไปถามนะผู้ป่วยบ้างสุ่มตัวอย่างไปถามผู้ป่วยบ้างนะครับไปเช็คที่คลินิกหรือว่าจะเข้าไปที่คลินิกเพื่อจะขอดูบันทึกนะฮะเพราะว่าเวลาเราให้บริการก็จะต้องมีมีบันทึกข้อมูลกันอยู่อันนี้ต้องเรียนนะฮะเรียนว่านี่เป็นกระบวนการปกติซึ่งตอนที่เราชี้แจงเชิญชวนตอนจะชวนเข้ามาเป็นคลินิกนวัตกรรมเนี่ยเราก็แจ้งในในวันแรกๆแล้วว่ากระบวนการเนี่ยเรานอกจากจะให้บริการแล้วต้องเป็นไปตามคุณภาพและมาตรฐานนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบอันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการปกติแต่ว่านะการ approach หรือว่าการ ติดต่อไปยังคนไข้หรือว่าคุยกับคลินิกเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันบ้างนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับแต่ว่าเจตนาไม่มีอะไรนะครับเจตนาเราต้องการที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันแฟร์นะแฟร์กับทั้งประชาชนแฟร์กับทั้งคลินิกนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีงบประมาณนะครับเราก็จะมีระยะเวลาในการดำเนินการซึ่งจะไม่เยอะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จึงเกิดการระงับการจ่ายเงินนะเราเรียกว่าชะลอการจ่ายเงินกันบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาปรับระบบกันแล้ว มาคุยกันแล้วนะครับโดยรวมก็คือว่า สำหรับหน่วยนวัตกรรมซึ่งเราปกติเราจะจ่ายทุกวันพุธออกรายงานวันจันทร์จ่ายทุกวันพุธนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ผ่านมาเราจะจ่ายพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้คือวันที่สิบเก้าสิงหาคมจะจ่ายรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ในวันถัดไปวันพุธนะก็จะเกิดการจ่ายเงินตามรอบปกติก็จะเป็นปกติปกติไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณนะครับทุกอย่างก็จะเป็นปกตินะครับเพียงแต่ว่าสิ้นปีงบประมาณการตัดรอบบัญชีเนี่ยจะไม่ได้สิ้นสุดที่สามสิบกันยาจะสิ้นสุดที่วันที่สิบห้ากันยาดังนั้นรอบการจ่ายเงินผมจะลองอ่านทวนให้ฟังนะครับว่า เราจะเริ่มจ่ายเงินเนี่ยถ้าเป็นรูปธรรมพรุ่งนี้จะจ่ายของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้ววันพุธนี้ก็จะเป็นเอ่อพรุ่งนี้จะจ่ายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะสี่ถึงช่วงสัปดาห์วันจันทร์ที่สี่ถึงวัน วัน วันที่สิบเนี่ยนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบก็จะจ่ายของงวดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาก็จะเป็นรอบวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็จะเป็นรอบนะฮะเดือนกันยาก็เช่นเดียวกันจนกระทั่งไปสิ้นสุดปีงบประมาณนะครับเราตัดที่วันที่สิบห้ากันยา นะครับแล้วก็เราก็จะมา ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าปีงบประมาณหน้าเนี่ยเราจะจ่ายเงินยังไงแต่ว่าตอนนี้หลักการตอนนี้เรายังคงยืนยันว่าจ่ายเงินนวัตกรรมทุกวันพุธรายงานออกวันจันทร์จ่ายทุกวันพุธนะเป็นตามรอบปกติ นะครับอันนี้สำหรับนวัตกรรมนะครับสำหรับคลินิกไตนะครับก็เหมือนกันนะครับคลินิกไตเนี่ยเราเราจ่ายเดือนละครั้งก็จะเป็นรอบปกตินะฮะวันที่สิบเก้าเราก็จะพรุ่งนี้นะฮะเราก็จะจ่ายเงินให้กับคลินิกไตเช่นเดียวกันนะครับในรอบเดือนที่ผ่านมาผลงานของเดือนที่ผ่านมาและหลังจากนั้นก็จะเข้ารอบปกติจนกระทั่งสิ้นปีงบประมาณอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ กลับมาที่เรื่องของ นวัตกรรมสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมอาจจะใช้เวลาไม่นานนักนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะหนึ่งก็คือจะให้ความมั่นใจ นะครับจะให้ความมั่นใจว่าการจ่ายเงินเนี่ยนะเราจะพยายามยืนยันจ่ายตามปฏิทินที่เรา ได้ประกาศไว้ล่วงหน้า นะครับแล้วก็ต้องขออภัยดีบางทีเราเปลี่ยนอะไรเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้าแต่ข่าวข่าวไอ้ที่เราแจ้งล่วงหน้านี่ก็อาจจะ กระชั้นชิดเกินไปก็อาจจะทำให้ตกอกตกใจแต่ว่าเรียนว่าไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรนะฮะวัตถุประสงค์จะเป็นอย่างอย่างที่เรียน แล้วก็ เมื่อคุยถึงเรื่องของนวัตกรรมก็จะเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็ต้องขอบคุณสภาวิชาชีพทุกวิชาชีพนะครับที่ช่วยกันช่วยกัน ออกกติกานะครับกติกาที่จะออกมาเราก็จะหารือวิชาชีพว่าการให้บริการระยะเวลาการให้บริการควรจะเป็นอย่างไร นะครับ อันนึงที่เราจะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกันยาอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าการรับบริการ common illness นะครับหรือที่เรียกว่า ซี ไอ เนี่ยเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะซึ่งเราจะไปรับบริการที่ที่ร้านยาคลินิกเวชกรรมคลินิกพยาบาลแล้วก็ telemedicine เนี่ยเดิมเนี่ยเราไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะครับตอนนี้เราจะจำกัดจำนวนครั้งอยู่ที่สองครั้ง ต่อคนต่อเดือนซึ่งเราจะนับรวมนะฮะไปเวชกรรมครั้งหนึ่งแล้วมาร้านยาครั้งหนึ่งก็ถือว่าครบสองครั้งแล้วนะฮะระบบหลังบ้านจะเช็คนะฮะอันนี้สำหรับเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเอาถ้าเกินสองครั้งทำไงไม่ได้จำกัดสิทธิ์เลยนะครับแต่สิทธิพิเศษในการที่มารับบริการที่คลินิกนวัตกรรมเนี่ยซึ่งเป็นทางเลือกเนี่ยจบละในเดือนนั้นถ้าเกิดเป็นเจ็บป่วยน้อยๆอีกเนี่ยสามารถไปยังหน่วยบริการประจำของเราได้นะครับไม่จะไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะแต่สำหรับหน่วยนวัตกรรมเนี่ยเราขอจำกัดจำนวนครั้งอยู่ที่ ถ้าเป็น common illness นะครับ สองครั้งต่อคนต่อเดือนซึ่งจะนับรวมไม่ว่าจะเป็นเวชกรรมพยาบาลนะฮะ ร้านยาแล้วก็ telemedicine ก็จะนับรวม ระบบจะทราบได้ไง ตอนที่เราเช็คโดยใช้บัตรประชาชนเนี่ยก็จะก็จะทราบอันที่สองที่อยากจะเรียนก็คือว่าการยืนยันตัวตนนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับที่เราเน้นย้ำ นะครับ เน้นย้ำเลยว่าการยืนยันตัวตนเนี่ย นะครับ ต้องใช้บัตรประชาชนของเจ้าตัว นะครับเสียบเข้าไป นะครับเพื่อจะยืนยันตัวตนว่าท่านได้มาอยู่ในหน่วยบริการและพร้อมจะรับบริการ นะครับเราเจอปรากฏการณ์ก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับสิ่งที่เราเจอเรื่องร้องเรียนก็คือว่า ประชาชนร้องเรียนเข้ามาว่าเขาไม่เคยไปที่หน่วยนวัตกรรมนั้นเลย นะครับแต่พอไปรับบริการที่หน่วยนวัตกรรมแห่งหนึ่งและหน่วยแจ้งว่าท่านเคยมาใช้สิทธิ์ไปก่อนหน้านี้แล้วผมยกตัวอย่างร้านยาเนี่ยเราไปรับบริการวันนี้นะครับดังนั้นก็จะมีเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่คุณเภสัชจะตามติดตามอาการ นะฮะปรากฏว่าอ้าวพอไป คนไข้ไม่ทราบแล้วฮะพอไป ที่หน่วยนวัตกรรมหนึ่งไปเสียบบัตรบอกอ้าวคุณมาใช้บริการแล้วยังไม่ครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะประชาชนบอกไม่เคยไม่เคยไปที่ไหนเลยเช็คกันไปเช็คกันมาอ้าวมันมีบัตรประชาชนไปใช้บริการที่คลินิกก่อนนะได้อย่างไรต้องเรียนว่าระบบของสปสชเนี่ยตรวจสอบย้อนหลังได้หมด นะครับเราจึงให้ความสำคัญว่าเวลาประชาชนไปยังหน่วยบริการแล้วต้องใช้บัตรประชาชนตัวเอง นะฮะเสียบ นะเราเรียกว่าการทำออเทนเสมอ นะครับแล้วก็ให้เบิกภายในวัน นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะสงวนสิทธิ์ในการจ่าย นะฮะเพราะว่าระบบเราอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนก็จริงแต่ว่ามันต้องใช้หลักฐานบางอย่างที่เราเชื่อได้ว่านะครับมีการไปใช้บริการจริงนะครับไม่งั้น งบประมาณที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะถูกจ่ายไปแบบไม่เหมาะสม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะฮะดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ที่เบิกเข้ามาเยอะๆแล้วพอเราเช็คแล้วไม่มีบริการเนี่ยอันนี้ก็ต้องสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการตามกฎหมายนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเราก็ประกาศว่าตอนนี้เราจะมีระบบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งที่อยากจะมานำเรียนนะครับส่วนคลินิกที่จำนวนมากเลยเนี่ยผมว่า เกือบทั้งหมดที่ให้บริการตรงไปตรงมา ตั้งอกตั้งใจที่ให้บริการนี้ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะเบิกเข้ามาแล้วก็ตรวจสอบแล้วเราก็จ่ายเงินตามรอบปกติซึ่งเรียนไปให้ทราบแล้วนะครับว่าว่าเราจะจ่ายยังไงท่านที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบท่านเนี่ย เข้ามาตอนนี้ถ้าฟังไม่ทันผมพูดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวย้อนกลับไปกลับไปย้อนหลังได้หลังจากจบไลฟ์วันนี้ผมจะใช้เวลาไม่นานอีกอันนึงที่อยากจะขอความกรุณาไว้ก็คือว่า มาตรฐานที่ได้ตกลงกันไว้แล้วเนี่ยอยากจะให้ช่วยกันรักษาตามมาตรฐานนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะมีหลายที่ถามเข้ามาบริการทันตกรรมเนี่ยเราจะมีบริการอุดฟันถอนฟันขูดหินน้ำลายเคลือบฟลูออไรด์และเคลือบหลุมร่องฟันนะครับ visit แรกจะต้องมีการตรวจนะฮะทำประวัติ ทั้งปากก่อนว่าวางแผนการรักษาว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับแล้วในบริการครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าต้องให้บริการแค่หนึ่งรายการต่อหนึ่ง visit เท่านั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าสมมติว่ามีฟันต้องอุดสามซี่ขูดหินปูนด้วยนะครับแล้วฟันที่ต้องอุดเนี่ยฟันที่ผุเล็กๆผุ buccal pit เนี่ยผมพูดศัพท์เทคนิคนะฮะคุณหมอฟันเนี่ยเข้าใจผุ buccal pit ซึ่ง visit หนึ่งเนี่ยมันอุดได้ทั้งสามซี่ก็ทำได้เลยนะฮะ นะไม่ต้องนัดคนไข้มา visit นี้อุด buccal pit หนึ่งซี่ visit หน้าอุด buccal pit อีกซี่หนึ่ง visit สุดท้ายอุด buccal pit แล้วก็ขูดหินปูนครบสาม visit ตามข้อตกลงไม่ไม่ต้องอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องการอันที่หนึ่งเลยมีโครงการนวัตกรรมเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการได้โดยสะดวกเขาไม่ต้องเสียค่ารถมาหลายครั้ง นะครับซึ่งจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะครับตอนนี้หลายที่ก็ทำแบบนั้นนะครับดังนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจแหละครับแต่ว่าอะไรที่ทำได้ก็ทำเลยเพื่อให้ระยะเวลาเนี่ยนะครับสั้นที่สุดเพื่อเราจะได้มีเวลาให้บริการกับคนไข้รายอื่นต่อแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีเก็บเงินส่วนต่างนะครับเราบอกประชาชนเสมอไม่มีการเก็บเงินส่วนต่างถ้าทุกอย่างอยู่ในสิทธิประโยชน์นะครับในวิสิตนั้นเนี่ยเราก็จะเหมาจ่ายตามที่ตกลงกันไม่สามารถที่จะไปเรียกเก็บส่วนเกินกับคนไข้ได้ตอนนี้เวลาประชาชนเขาบอกเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราอธิบายให้ประชาชนทราบไปแล้วนะอันนี้ต้องจ่ายส่วนต่างให้เซ็นอะไรเรียบร้อยด้วยแต่ท่านเชื่อไหมครับตอนนี้มีเรื่องที่ส่งเข้ามาที่หนึ่งสามสามศูนย์พร้อม evidence เป็นคลินิกไหนคุณหมอเก็บตังค์เท่านี้มีออกใบเสร็จให้ด้วยว่าเป็นเงินอะไรนะครับเราก็เอามาเช็คกันในฐานว่าเอามีบริการเกิดขึ้นจริงในวันเวลานั้นไหมและสปสชจ่ายเงินไปแล้วหรือยังไอ้อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นประเด็นกันนะครับผมก็เลยไม่อยากเราไม่อยากจะทำงานวนอยากจะจ่ายเงินไปแล้วก็ให้ทุกอย่างระบบมัน ช่วยกันทำนะครับให้ระบบมันเป็นไปอย่างที่เราได้ได้คุยกันไว้ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อยากจะเอามานำเรียน นะครับเอามานำเรียนทาง ทางคลินิกนะครับมีคำถามผม ผมใช้เวลาไม่เยอะนะครับอีกทีมีคำถามถามมาผมตอบบางข้อนะฮะช่วยตอบด้วยนะครับว่าถ้ามาเกินสองครั้งแล้วครั้งที่สามคนไข้มาอีกจะให้ไล่กลับหรือเก็บเงินได้ใช่ไหมครับอย่าใช้คำว่าไล่กลับเลยครับมันก็จะดูเนกาทีฟไปนิดนึงนะครับเราแจ้งทางหน่วยนะครับทุกหน่วยว่า ซี ไอ เนี่ยได้สองครั้งต่อคนต่อเดือน เราก็จะทำประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราไม่ต้องไล่กลับหรอกครับเราอธิบายให้ฟังว่าสิทธิการมารับบริการกับหน่วยนวัตกรรมซึ่งเป็นเอกชนเนี่ยนะครับสปสช.เขาปรับเหลือเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้แค่สองครั้งตอนนี้มันเป็นครั้งที่สามและสิทธิ์หมดแล้วนะครับท่านยังสามารถใช้บริการได้แต่ขอให้ไปรับบริการยังหน่วยบริการประจำนะครับถ้าคนไข้ยืนยันว่าก็จะมาร้านยานะครับอันนี้เก็บเงินได้ครับไม่ได้มีปัญหา ผมเชื่อว่าหลายท่านมีบัตร บัตรเวลาเราใช้โทรศัพท์มือถือกันอยู่แล้วนะฮะเวลาเราเราจะมีสิทธิ์นู่นนี่นั่นเอาไปแลกแต้มได้แลกกินกาแฟได้นะครับแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์จำกัด สมมติว่าเขามีสิทธิ์ให้ หนึ่งหมื่น สิทธิ์ในเดือนนี้ใครเข้าก่อนได้ก่อนนะถ้าเกินจากสิทธิ์นั้นก็เหมือนกันฮะเราไปสมมติไปรับที่เบอร์เกอร์คิงเราเป็นคนที่ไปแล้วเราได้สิทธิ์เราก็จะได้แต่ถ้าเราเกินสิทธิ์เบอร์เกอร์คิงก็คิดตังค์กับเราเขาจะถามเรา นะฮะว่าตอนนี้สิทธิ์หมดแล้วค่ะสิทธิ์เต็มแล้วเดือนนี้ถ้าจะมาใช้บริการต้องเป็นเดือนหน้านะครับยินดีจะรับบริการตามออเดอร์เดิมไหมถ้ารับบริการต้องเสียตังค์นะหลักการเหมือนกันเลยครับหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ขออนุญาตตอบไว้เป็นแนวนี้นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องรบกวนเวลาทางอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาหกร้อยห้าสิบหกท่านตอนนี้นะครับว่า เงินนวัตกรรมเราจะจ่ายตามปกตินะในวันพรุ่งนี้เงินจะเข้าของสองอาทิตย์ก่อนหน้านี้เงินสัปดาห์ที่แล้วจะเข้าในวันที่ยี่สิบและหลังจากนั้นก็จะเป็นรอบวันพุธไม่เกินสามทุ่มตามที่คุยกันไว้ นะครับแต่อย่าลืมนะครับการไปรับบริการที่หน่วยนวัตกรรมจำเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นคลินิกไตหน่วยนวัตกรรมต้องใช้บัตรประชาชนจริงๆประชาชนต้องไปใช้บริการจริงที่คลินิกและเบิกเข้ามาภายในวันนะครับหรือปิดสิทธิ์ตามที่ตกลงกันไว้ถ้าเกิดไม่ได้เป็นไปตามนี้จะมีปัญหาเพราะว่าข้อมูลจะไม่ได้รับการจ่ายเงินแล้วการอุทธรณ์จะยากมากนะครับไม่รู้ว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องไปเคลียร์ข้อมูลเยอะกว่าที่เราจะย้อนกลับมาจ่ายข้อมูลที่ไม่ได้ยืนยันตามนี้นะครับกรณีที่ไม่ได้ใช้บัตรประชาชนมาไม่ได้เสียบบัตรแล้วให้บริการเนี่ยต้องสงวนสิทธิ์ว่าอันนี้ตามกติกาเราจ่ายให้ไม่ได้จริงๆนะฮะแต่ถ้าใช้บัตรประชาชนในการเสียบบัตรยืนยันจริงแต่ไม่ได้ส่งภายในวันหรือไม่ได้ปิดสิทธิ์นะครับตามกติกาเนี่ยก็ไม่รู้จะจ่ายยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันต้องไปพิสูจน์อะไรกันหลายอย่างซึ่งมันจะเสียเวลานะครับวันนี้คงจะกวนเวลาอาจารย์ทุกท่านนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ได้กรุณาสละเวลามา รับฟังการชี้แจงนะครับสำหรับการจ่ายเงินของคลินิกไตและคลินิกนวัตกรรมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดฟังไม่ทันเดี๋ยวย้อนหลังไปนะครับ ดูคลิปนี้หลังจากตอนจบไลฟ์นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะทยอยตอบให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านยังมีปัญหาเพิ่มเติมและอยากจะถามกันอีกทีเดี๋ยวเจอกันวันศุกร์นะครับศุกร์นี้เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับผ่านทาง Facebook ของสปสชวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับใครฟังไม่ทันเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูตอนแรกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นเงินอีกสองสัปดาห์ที่แล้วจะเข้า นะในบัญชีในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ